มองลิบลิ่ว แถวทิวพนา ใกล้ค่ำย่ำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่ทัน ท้ายสุดเธอคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน สองเราเดินเคียงคู่สุขสันต์ อยู่อย่างนี้ทุกวัน เคยสัมพันธ์รักกันหวานชื่น เป็นบางโอกาส เรานัดพบกันกลางคืน ว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยั่งจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นาน ชนประทานตัดผ่านบ้านเรา คนงานเขาก็หล่อเหลา หุ่นของเขาชาวพระนคร เขาผ่านหน้าน้อง แล้วมองไปหน้าของหล่อน มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ว่าจะย้อนสะท้อนจากกัน ครับนี่ก็ เป็นเวลานะครับที่พี่น้องเกษตรกรหรือว่า ชาวไร่ชาวนา นะครับ ก็คือสัญญาณในช่วงแดดร่มลมตกนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีเรียกว่าไม่มี นาฬิกานะครับจะอาศัยแสงตะวันนะครับนี่แสงตะวันแสงตะวันโผล่เพลนะครับแล้วก็ อาศัย เสียงระฆังนะครับนั่นคือเวลาหกโมงและที่สำคัญที่ที่ฟังมาตลอด ได้ยินมาตลอดนั่นก็คือเสียงเขียดจนาหรือว่าเขียดเขียดตามทุ่งนาจะร้องส่งสัญญาณนะถึงเวลาห้าโมงกว่าๆจะถึงเวลาหกโมงห้าโมงหกโมงเนี่ย เขียดเขาจะร้องลั่นไปท้องทุ่งทั่วท้องทุ่งเลยนะครับแสดงว่า นะครับตรงนั้นเวลาตรงนั้นได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสัญญาณเตือนจากน้องเขียดนะครับน้องเขียด แล้วก็เราก็จดจำมาไว้กันมาตลอดนะครับถ้าได้เวลาน้องเขียดเขาร้อง เรียกระงมแล้วก็โอ้โหรีบเลยนะครับถ้า ถ้าช้าไปกว่านี้มืดค่ำแน่นอนนะครับมืดค่ำแน่นอนวันนี้ก็ ถือโอกาสมาชมทุ่งในยาม ใกล้ค่ำนะครับเวลาประมาณตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆ ก็ขอ พาทุกคนทุกท่านมาชม ท้องไร่ท้องนานะครับเหมือนเดิมนะครับนี่เขียวขจีฝั่งนี้ฝั่งนี้ของคนอื่นนะครับ <laughs> เขียวขจีนะครับแต่ของเรานี่เพิ่งจะปรับปรุงแต่งใบนะครับอันนี้ให้ดูความแตกต่างนะครับการแตกต่างตอนนี้กำลัง แต่งใบได้สองวันอันนี้สองคืนนะครับสองวันสองคืน ก็ก็กำลังจะเริ่มจะ โผล่ขึ้นมาเหนือหญ้าแล้วนะครับโผล่ขึ้นมาเหนือหญ้าแล้วส่วนตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น ร่องกลางนั้นก็เพิ่งจะ แต่งใบเสร็จไปเมื่อ วันนี้เลยนะครับตอนสายๆนะครับแต่ฝั่งแปลงฝั่งนู้นนะครับที่เสร็จแล้วนะครับแต่งเสร็จแล้วเขาก็ขึ้นมาอย่างงามเลยนะดูสิตรงนั้นอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์แล้ว นะครับคู่กับฝั่งนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะ รบกวนทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับชมทุ่งเพียงเท่านี้ครับ